เฮ้ย ไม่งโหไม่ได้ไงวะ กราบสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่กับผมกับ Funny Gaming ครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Death Forest ครับเป็นเกมของญี่ปุ่น มีเรื่องเล่าหนึ่งครับผมครับเป็นว่าชายหนึ่งครับผม เขากำลังจะกลับบ้านครับผมอยู่ดีครับด้านรถเสียนะครับผม แล้วก็ต้องมาอยู่ในป่ามรณะนะผม โอเค สิ่งเราต้องหาของทั้งหมดสี่ สี่ชิ้นนะผมที่เราต้องมาซ่อมนะผมเราก็จะได้ ออกจากที่นี่นะผม เราไปสำรวจกันเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับผม ไป โอ้โห เข้ามาแล้วก็มี รถคันฟีโน่คันหนึ่งครับผม สิ่งสำคัญเราก็ต้องไปด้านนู้นนะครับผม คุณผู้ชมครับเปิดเต็มจอนะผมอย่าครึ่งจอเลยนะผมแหมแล้วก็มาเจอผีเวนไปดีเอ้ย โอ้ my god ถ้าเสียงเกมดังก็ต้องขออภัยนะเพราะผมต้องขออนุญาตเบาเสียงเกมนะเพราะ มันน่ากลัวมากครับผม สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือกลัวผีแล้วครับผมผีมันแค่เป็นอุปสรรคเท่านั้นนะครับ โอเคเราเข้ามาแล้ว โอ้ my god เราเจออะไรกันเนี่ย อ่ะแสกๆเอ้ยไอ้เปลี่ยนเลย โอ้ยมึงอย่ามามาตอนนี้ไหม โอ้ยโอ้ขนลุกเลยขนลุกเลย อีผีเวนอีผีเวนอยู่ตรงนี้นะผม ผีเวนอยู่ตรงนั้นนะครับผม เอ้ยมันมาว่ะเอ้ยมันมาว่ะมันจะต้องมาดูจะรู้ไหมมันจะรู้ไหมมันจะรู้ไหม ฮันแน่มันทะลุด้วยนะ แล้วก็ถอย แล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมา หลอด สัตว์ไม่มี แล้วก็ทะลุมา อย่างแบบบ้าคลั่ง เฮ้ยไปได้แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไปได้แล้ว ฮัลโหล ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย <laughs> ว่าเธออ่ะมันไปละผมบอกเลยครับผม เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้แบบแบบดิจิตอลแบบดิจิตอลหมดเนี่ยครับผม โอเค ไปดีพีเองกูไปละ <laughs> โอเค เพิ่งเล่นไม่นานนะเอ้ยเพิ่งเล่นนานนี่หว่าแต่ผมไม่เคยอัดนะผมก็จะอัดให้ดูเลยทีเดียวนะผม เกมนี้ทำให้คุณหลอนไปทั้งชาติ เพราะตอนนี้แบตเตอรี่ผมจะหมดแล้วนะผม <laughs> เราก็ต้องรีบหาของ โอ้สิ่งสำคัญเราเจอนะผมเป็นถังน้ำมันนะครับผม แล้วตอนนี้ผีอยู่หลังผมนะครับผมตอนนี้ ไปครับผม ออกมาทางนี้ครับ ไปครับผมไปไปไปมันหลอนแล้วผมตอนนี้ผมขนลุกมากครับผม เยี่ยมครับผม ไปไปครับผม สิ่งที่เราก็ต้องหาก็คือ เราไปด้านโน้นนะผม ด้านนี้อาจจะมีโอ้ตรงนี้เป็น ประตูเฮ้ยโอ้ โอเค <laughs> โอ้โหไม่มา ไม่มาครับผม รอครับผมโอ้ตอนนี้ผมขนลุกมากจริงๆอันนี้ขนลุกจริงท่านผู้ชม โอเคไปไปครับผมไปไป ไปไปไปเสียงเราก็ต้องหาคือกุญแจนั่นเองครับผมกุญแจคลิปไม่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ โอเค เปิดประตูขึ้นมา แบตเตอรี่ เฮ้ย วัตตแมว คุณเป็นใครเนี่ย อายิระเตะ อายิระเตะนะจ๊ะ ครับสิ่งสำคัญก็คือเหนื่อยอันอย่างเดียวก็คือ รอนะผม รอเป็นสิ่งที่เราต้องผ่านไปได้ ถ้าผมตายก็คือตายแล้วนะ เราไม่ต้องไปกลัวมันนะผมครับ เราไม่ต้องไปกลัวมันนะผม ผมไม่กลัวแต่มันขนลุกนะครับ โอเคเลี้ยวขวาตรงนี้นะผม น่าจะจำได้อยู่ เป็นหน้าผา เอ้ย ล้อ เฮ้ย ไม่เฮ้ย โอ้ my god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  โอ้โอ้ my god ตามหลังผม ตอนนี้มาอยู่หลังผมครับ ผมต้องหนีแล้วครับ หนีแล้ว ตอนนี้ตามหลังผมยังไม่หยุดเลย มาด้านไหน มา มาด้านนี้ มาด้านนี้ โอ้โห โอเค ผมได้ยิน เสียงปลา ปลาทำให้เราสยองขวัญไปได้ เฮ้ย ไม่โหไม่ได้ไงวะ โอ้ ตอนนี้ผมขนลุกมาก ขนลุกเลยคุณผู้ชม โอ้เราก็ไม่บอก เฮ้ย ออกออกนะครับผม ออกออกได้แล้ว เดี๋ยว มอเตอร์ไซค์ครับผม ท่านผู้ชม เราไปเลย ไม่สนนะผม ไปเลยครับผม ไป โอ้โห โอ้โห อย่าชนอะไรนะผม อย่าชนอะไรนะ เรากดค้างไว้นะผม กดค้างเอาไว้ อืม นี่ครับผม ผมผ่านนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับ ตบมือสิครับ รออะไรครับผม โอ้โห เป็นเกมที่สยองขวัญจริงๆเลยครับผม โอเคครับผม จบแล้ว ใครชอบคลิปนี้ <laughs> ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะผม นะ จะได้ทำเกมพวกเกมผีนี่แหละนะ เปิดมาแล้วก็หลอนเลย และสุดท้ายก็ของเราก็คือ อ่าไอตัวนี้นะผมน่าจะรู้สึกว่าจะเจอใน ในถ้ำ นี่คือ <laughs> แม่เรานี่เอง ไม่ โอเคครับผมใครชอบ เกมอะไรนะผมหรือชอบเกมไหนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะผม ครับสำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ